วันนี้เราจะไปตลาดน้อย ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ทีนี้เราก็ มาขึ้นเรือที่ไอคอนสยาม
อืม
เพื่อไปที่ ท่าเรือกรมเจ้าท่า เพื่อไปตลาดน้อยต่อ เพราะว่าตลาดน้อยเนี่ย ยังไม่เคยไปเลยว่าตรงนั้นอ่ะมีอะไรบ้าง เราก็เลยอยากรู้ว่าตลาดน้อยมีอะไรให้น่าเที่ยวแล้วก็น่ากิน เราก็ซื้อตั๋วละ คนละ16 บาท รอเรือมารับ เราก็มาถึงและท่าเรือกรมเจ้าท่า วันนี้อากาศดี คนน้อยมาก แต่บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเนาะ จะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เรารอลุ้นเอา ท่าเรือกรมเจ้าท่าเนี่ยสวยสวยเหมือนกันเนาะ มีที่ถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะ ไม่เคยมาเลยเนาะ
มี อืมมีความเป็นเขาเรียกอะไรนะศิลปะแบบจีนๆอ่ะ มันมีกลิ่นอายแบบประมาณนั้นอ่ะลองดูสถาปัตยกรรมแบบ อาคารเขาอะไรอย่างเงี้ยดูแบบ
สวยอะ
อืม
ตกแต่งสวยเลยอะที่ถ่ายรูปเนี่ยเยอะเยอะมากเลยอะ
คือ
ข้างในก็น่าจะเป็นแบบของจีนๆลองแวะไปดูกันไหม
อ่ะลองไปเข้าไปดู ก็ข้างในก็จะมีพวกเก้าอี้หรือพวกเฟอร์นิเจอร์ เก่าๆที่เป็นไม้
ใช่ ใครอยากมาเที่ยวนะมาถ่ายรูปนะมุมถ่ายรูปเยอะ เยอะเลยแหละ เชิญเชิญชั้นสองเขาเชิญอะขึ้นไปไหม
ไปเขาเชิญก็ต้องไป
ข้างบนก็ จะเป็นห้องห้องหนึ่ง สแกนอ่านประวัติได้นะ ดีจัง เรามานั่งเล่นแต่เราไม่รู้ว่า มันเหมือนมันกองอะ แต่เขาให้เรานั่งได้ใช่ไหม
ใช่
แต่มันเหมือนกองอะ
อืม
ไม่รู้หรอกว่าเรียกว่าอะไรอะแต่นั่งไปแล้วเนอะ
ใช่ แต่ดูแล้วมันน่าจะเป็นกลองนะ
ใช่
กลองแบบกลองโบราณน่ะ
เออ เก๋ดีเก๋ดี เราก็ออกมาจากกรมเจ้าท่าแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินมาเรื่อยๆเราก็จะเข้าไปดูในเนี้ย ตรอกศาลเจ้าโรงเกือก ซึ่งไม่รู้หรอกว่า เขามีอะไรบ้างเห็นเขาเดินเราก็เดินเดินตาม เราเดินเข้ามาในซอยนี่คืออะไรอะ
มันเป็น
ซอยหรือตรอก
เขาเรียกนะซอยที่ตอกโรงเกือกเนาะ
โรงเกือกใช่ตรอกศาลเจ้าโรงเกือก
ใช่ ใช่แล้วเข้ามามันก็จะเป็นเขาเรียกนะเป็น street art ตามกำแพง
Street art วาดหมดเลยอ่ะสวยๆนั้นเลยอ่ะตลาดน้อยนี่คือตลาดน้อยแล้วใช่ไหม
อืม น่าจะเข้าอยู่ในเขาเรียกอะไรนะ ในบริเวณของตลาดน้อยอ่ะ
อ๋อ
อืม
เราไม่รู้ใครวาดหรอกแต่ว่าเขาสวยดีวาดสวยดี
อืม
วาดทั้งกำแพงเลย
รู้สึกตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ด้วยมั้งเนี่ยตรงเนี้ย
จริงเหรอเข้าไหมเข้าเหอะ
ใช่ อ่ะลองดูไหมไปเข้าไปดู
ปะ เข้าได้ใช่ไหม แล้วไปยังไงต่อ เขาให้เข้าใช่ไหม
เข้าได้เข้าได้ข้างบนน่าสึกน่าจะเป็นคาเฟ่นะ
อ๋อ
เออ ลองดู
อย่าบอกนะคาเฟ่ลับ
<laughs>
ไม่รับเลยเนาะ
อืม
คาเฟ่จริงๆด้วย
มีชาเลือกได้จะเอาตัวไหน
เอาตัวนี้ดีกว่า
ตัวนี้ในรูปเป็นมัทฉะมีมัทฉะมีโฮจิฉะหรือสองอันรวมกันเป็นโฮจิมัทฉะครับ
อ๋อโฮจิมัทฉะก็ได้ค่ะ
เอาโฮจิมัทฉะและข้างล่างเป็นน้ำผึ้งมะนาวนะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเค ผ่านไปหนึ่งแก้วจ้ะ
เรานี่เดินมายังแบบงงๆกันอยู่เลยเนาะสรุปก็คือเราเดินมาร้านอะไรไม่รู้อะ
ใช่ คือข้างล่างเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าแต่ขึ้นห้องบนมันกลายเป็นคาเฟ่อะ
ใช่เดี๋ยวไปบอกอีกทีนึงเนาะ
เออ เออ
ชาเขียว ขอคนก่อนนะ เป็นคนที่ชอบคน ชื่นใจมากเลย เป็นชาเขียว เป็นน้ำผึ้ง มีมะนาว อร่อย เย็น สดชื่น ห้องนี้แอร์ก็เย็นด้วย ห
เมนูมันคืออะไร
ลบลม เมนูคืออะไร
ตายไปไหนแล้ว
ไม่รู้แล้ว ต้องกลับไปย้อนไปดูว่าเมนูคืออะไร
<laughs> อืม
แต่อร่อย อร่อย ดื่มแล้วชื่นใจจริงๆ
อืม
แนะนำทั้งร้านนี้เนี่ยไม่ใช่แนะนำ
เมนู
<laughs> แนะนำทั้งร้านทั้งเมนูก็อร่อยเมนูมีเลือกเยอะ จากที่เดินล้อๆมาสุดตอกเลยเราก็จะเห็นศาลเจ้าโรงเกือก ก็เข้าไปดูในศาลเจ้าโรงเกือกกันสักนิดนึง เก่ามากนะเป็นคิดว่าเป็นศาลเจ้าที่เก่า
น่าจะเป็นตั้งแต่ยุคแรกเริ่มดั้งเดิมอ่ะอืม
ใช่ใช่ แล้วก็อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะข้างหน้าศาลเจ้าก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
ดูแล้วทำเลดีเหมือนกับข้างหน้าติดแม่น้ำเจ้าพระยา
อะไรประมาณนั้นนะเนาะ
อืม
เราเห็นรถคันหนึ่ง สภาพคือ ขับไม่ได้แน่นอน
อืม เหมือนรถคันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น signature ของตลาดน้อยอะว่าใครไปใครมาก็จะต้องมาถ่ายรูปกับรถคันเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
เออ
แล้วสงสัยคือ สวยใช่ไหม
เขามองว่าคลาสสิกไง
อ๋อ
เออคือมันอยู่คู่กับตลาดน้อยกับชุมชนอะไรอย่างเงี้ย
คลาสสิก อ๋อ
เออ
ดีดี
อ่ะไหนๆมาแล้วก็ชักสักรูปแล้วกัน
อ่ะได้ คือถ้ามาแล้วไม่เห็นรถคันนี้นี่คือแสดงว่ามาไม่ถึงตลาดน้อย
เหมือน ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่นะที่เห็นเขานั่นกัน
อ๋อ โอ้ อ่ะเรามาถึงสิงั้นอ่ะถ่ายรูป
อ่ะเราจะลองไปยังไงนะ
เนี่ยเราจะไปตามป้ายเนี้ย
อ่า
อะไรก็ไม่รู้แหละแต่เราจะไปตามป้ายนี้แล้วกันเนาะ
อ่า
ไป
ทำไมสงสัยเห็นติดหลายหลายเสาเหลือเกินใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
อยากรู้
ป้าอยากรู้ว่าไอ้ป้ายแดงๆเนี่ยมันคืออะไร
คืออะไร
เออไป้า
เดินไปเรื่อยๆตามป้าย
อืม
แต่ร้านชากาแฟ น้ำของกิน มีหลายร้านมากเลยนะ
ใช่
นี่คืออะไร
มันคืออะไรเอ่ย
เรา เราก็สงสัยกันต่อไป
เออ
อ๋อที่พักพักได้นะเนี่ย
อ๋อน่าจะเป็นอะไรนะโฮสเทล
โฮสเทล
อืม
ถึงแล้วมั้งถึงแล้วแหละ
น่าจะถึงแล้วแหละ ป้ายแดงป้ายเดียวกัน
ใช่ คือร้านนี้ใช่ไหม
น่าจะใช่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ เออเลมอนบาร์ดีกว่า เอาเลมอนบาร์หนึ่งแล้วก็กาแฟคั่วเย็น นั่งนี่ไหม
ดีจ้ะนั่งตรงนี้ก็ได้อืม
โอ้ไปดูข้างนอกก่อนดีกว่า บรรยากาศติดริมน้ำเลย
เป็นไงบรรยากาศโอเคเนาะ
ใช่ เออ คืออะไรอะต้นโพป่ะ
ใช่ ต้นเป็นต้นโพนะ
เออ
ที่แบบขึ้นแล้วก็ปกคลุมกับตัวอาคารอ่ะ
คุ ม อาคารเก่าอ่ะเป็นตึกเก่าดีกว่าเขาเรียกตึกอะไรไม่รู้ตึกโบราณโบราณของคนจีนเขาอะ
ใช่ อืม
เออ ค่ะ จริงๆเราก็ไม่รู้หรอกเราสั่งอะไรบ้างนะ กาแฟคั่ว
กาแฟมะพร้าว สกัดเย็น
อะไรเนี่ย
อ่ะประมาณนี้แหละ
อะไรเนี่ย ผสมจนงงเอง
อืม
กาแฟเข้มข้นมากเลยแต่กลิ่นมะพร้าวก็คือมะพร้าวจริงๆนะ ใช้ได้เลยนะ อ่ะลองกินดู เป็นไง ใช้ได้เลยนะ
ใช้ได้เลย
ใช้ไปไหน
หึ
ใช้ไปไหน
ไปซื้ออีกแก้วหนึ่ง เพราะมันอร่อย อันนี้คือเมนู
อะไรเลมอนสักอย่างหนึ่งนี่แหละจำไม่ได้อีกแล้ว
อะไรอะไรนะอะไรบาบานะ
อะไรนั่นแหละ
เลมอนบาร์มั้ง
อะไรนั่นแหละ
อืม
ก็ชิมดู
อืม
นี่สวยเลย ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ สถานที่ก็ กว้างนะกว้างขวาง ที่นั่งเล่น เยอะ
มันก็ดูเหมือนร่มรื่นดีเนาะ
ใช่ ถ้า ตอนเย็นๆคงอากาศดีอ่ะน่านั่งแบบนั่งชิวๆนาน
อืม
ๆร้านเขาจะเป็นแบบนี้แบบ ต้นไม้ใหญ่อ่ะแล้วก็แบบ คลุมกับตึกเก่าอ่ะ เมื่อกี้ข้างนอกร้านก็มีข้างในร้านก็จะประมาณนี้อีก ขึ้นทางไหนอ่ะ
ไปลองขึ้นไปดูข้างบนดูซิว่ามีอะไร
มาดูข้างในกันดี ข้างในมีอะไร ของเก่าอ่ะ กรงนก ส่วนใหญ่เป็น อะไรนะทำมาจากไม้อ่ะโต๊ะเก้าอี้ ซึ่งจริงๆเราก็ดูของเก่ากันไม่เป็นหรอกเนาะ
อืมแต่คือเราดูเขาเรียกอะไรนะรูปทรงแล้วเรารู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นของเก่าอะเนาะ
เก่าแน่นอน
ใช่ได้ดูอย่างเนี้ย วิทยุอย่างเงี้ย เออ
ไม่เคยรู้จักเลยอะทั้งที่อายุเราก็เยอะกันแล้วเนาะ
อืมอาจจะเคยเห็นนะ
อ๋อธานินไงธานินนี่ธานินรู้จัก
ป้าทันทานินใช่ไหม
ใช่
อืมแต่ถ้านินทาล่ะป้า
อันนี้ประจำ
อ่าประจำนะอันนั้นสนิทกันดี
ใช่ เราก็เดินมากันแบบงงๆหลงๆก็จะเจอ เขาเรียกเจออะไรนะ
เหมือนเชียงเขาเรียกเชียงกงอ่ะคล้ายๆเชียงกงไข่พวกเครื่องจักรเก่าอะไรอย่างเงี้ย
เชียงกง อ๋อ
เออ
ใครสนใจก็ต้องมาหาเครื่องจักรเก่าๆอารมณ์อะไรแถวนี้ใช่ไหมของเก่า
แล้ว เออใช่แต่ไม่ต้องถามนะว่ามาไง
ใช่แล้วก็เดินมั่วๆกันมา
<laughs> เออ
แล้วจะไปไหนต่อนี่ยังงงๆกันอยู่เลย
เออ ป่ะงั้นเราก็ไปตามเส้นทางแล้วกัน
ใช่
อืม
จากที่เราเดินมาเราก็เหมือนจะหลงกันนะเนาะ
อืม
ก็หาตัวช่วย
โดย
โดย หาของกินและ
อืม
เราก็
ตัวช่วยอ่ะตัวช่วยโดยอะไร
Google Map
<laughs> อากูเจ้าเดิม
ใช่ แล้วเราก็พยายามว่าไปหาของกินดีกว่าว่าแถวๆเนี้ยในตลาดน้อยเนี่ยมีอะไรกิน
อืม
แล้วก็จิ้มเลยแล้วเราก็เดินเดินมาแล้วเราจะไปดูว่าร้านแรกที่เราจะเจอคือร้านอะไร
อืมเพราะตอนนี้ปลาได้จิ้มไปแล้ว
ใช่ ถึงแล้ว ตามหาจนเจอ ร้านก๋วยเตี๋ยวรูตลาดน้อย ไป มีที่นั่งไหมเอ่ยค่ะ จากที่เราสั่ง อะไรนะสั่งก๋วยเตี๋ยวไปแล้วเนาะจากเมนูเนี่ย มีอยู่หน้าเดียว เมนูมีแค่เนี้ย แล้วเราก็ได้มาแล้วก็คือ บะหมี่เย็นตาโฟ หน้าตาประมาณนี้บะหมี่เย็นตาโฟ ประมาณนี้นะ อันนี้บะหมี่เย็นตาโฟแห้ง
กับอะไรเอ่ย อ่า
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เส้นเล็ก น้ำ ลูกชิ้นปลา เลยประมาณนี้ นั่งรอประมาณนานไหม
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
กว่านะกว่าด้วย
ใช่ คนเยอะเข้ามาในนี้คนเยอะ
อืม ตอนนี้เรามาประมาณช่วงบ่ายบ่ายโมงได้เนาะ
เขาเรียกว่า ใช่แล้วก็เนี่ยเพิ่งได้
อืม
คนเยอะ
ก็
รอคิวเหมือนกัน
ก็ต้องรอกันหน่อยนิดนึง
เนาะ เออ
นะใจร่ม
ใช่ก๋วยเตี๋ยวรู
ก๋วยเตี๋ยวรู
ก๋วยเตี๋ยวรู ทำไมถึงเป็นรู
พอทางเข้าเป็นรู
เป็นซอกตึก
อ่าแต่พอเข้ามาแล้ว
เป็นซอกตึก ก็ข้างหลังร้านดีกว่าข้างหลังร้านก็จะมี
ก็เป็นลาน ลานโล่งๆเนาะ
ใช่แล้วก็มีโต๊ะเยอะ
เออ
แต่ก็ยังรออยู่
อืม
มีคนนั่งรอยืนรอดีกว่า
อ่า
อ่ะก็เนี่ย ก็เราก็จะมากินดูว่า อร่อยไหมที่เราได้รอ เนาะ
จิ้มมากับอากู
ถูกต้องแต่เขาบอกว่าเขาคงเป็นร้านดังมานานแล้วแหละแต่เราก็
เอออากูพามา เราก็ไม่รู้หรอกว่าดังไม่ดัง
เออ
เราก็จิ้มแล้วเราก็เดินมา
ใช่
โอเคงั้นก็
กิน
กินเลย โอเค
ป่ะเราก็ไปหาของกินต่อเข้าซอยเจริญกรุง22เดินไปเรื่อยๆซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรเหมือนกัน
อืม อืม
นี่ขนมปังนี่แล้วกัน
เอาไหมหรือจะขนมปังก่อน
เอา ขนมปังก่อน
ยังไงนะคุณเชียง
กุนเชียงเจ๊เล็กเหมือนของโคราชเลยอ่ะ
เหรอ
เออ
เห็นแล้วคิดถึงบ้าน
ก็มันจะออกหวานๆอ่ะ
ของเจเล็กใช่ไหม
ใช่
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเขามาใส่กับขนมปังได้อ่ะอันนี้ก็เพิ่งเคยกินเหมือนกันเนาะ
อืม ยืนรออะไรคะ
<laughs> ยืนรอขนมปังปิ้ง
เหรอ
เออ มีหลายเมนูมากเลยนะเนี่ย
เหรอมีอะไรมี
ขนมปังปิ้งเตาถ่าน ได้แล้วขนมปังปิ้ง พริกเผากุนเชียง ชิมชิม เตาถ่าน กลิ่นหอม น้ำพริกเผา ต้องมีกุนเชียง ถ้าใครไม่ชอบกินกุนเชียงก็อย่าสั่งกุนเชียง อันนี้ป้าชอบ ร้อน อร่อย ใช้ได้ ก็เอาเท่าที่มีอะค่ะอย่างละชิ้น ได้แล้วขนมเปี๊ยะ
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
เขาเรียกว่าเคอรี่พับ
อ๋อ
ไม่ใช่ขนมเปี๊ยะ
กะหรี่ปั๊บ
เออ
ชิ้นละ10 บาทแต่จำไม่ได้แล้วสั่งไส้อะไรมั่ง
อืม
ชิมเลยแล้วกันเนาะ
อืม
ชิ้นละ10 บาทนะเนี่ย กรอบเลยอ่ะ อันนี้เรียกอะไรอ่ะมันม่วงเหรอ
มันม่วงมันม่วง
อันนี้ไส้มันม่วง
อืม
คนกินเยอะเหมือนกันนะจากดูที่รูปภาพนะ
อืม อืม
กรอบใช้ได้ อ่ะลองชิมดู
อืม อร่อย
อร่อย
อืม
วันนี้ก็เที่ยวมาเต็มวันแล้ว เราก็กลับมาอย่างจุดเริ่มต้นก็คือท่าน้ำ
ไอคอน
ท่าเรือไอคอนสยาม
ใช่
นะคะส่วนทริปถัดไป ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่สำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันสวัสดีค่ะ